เมื่อสายลมเย็นวูบหนึ่งพัดมาทางหน้าต่างบ้าน พร้อมกลิ่นสาบเหม็นคาวที่ไม่ควรมีในตอนเช้า วันนั้นเธอเดินสำรวจรอบบ้านยาย โดยเฉพาะบริเวณหลังบ้าน ที่เมื่อคืนเธอได้ยินเสียงประหลาด เธอพบร่องรอยบางอย่างตรงพงหญ้า เป็นรอยแหวกคล้ายมีอะไรหนักๆกระแทกลงพื้น และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เธอเห็นหยดเลือดจางๆ ไหลเป็นทางยาวไปจนสุดชายป่า ใบหม่อนหายใจติดขัด รีบกลับเข้าบ้าน และพยายามจะไม่คิดมาก เธอบอกกับตัวเองว่าอาจเป็นหมาหรือแมวก็ได้ แต่ลึกๆในใจกลับมีคำถามที่ยังค้างคา กลางดึกของคืนนั้น ขณะที่เธอกำลังจะเคลิ้มหลับ เสียงกระพือปีกแบบเดียวกับเมื่อคืนก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เหมือนมีบางอย่างบินวนอยู่เหนือหลังคาบ้าน เสียงเหมือนมีอะไรครูดอยู่กับกระเบื้องหลังคาเป็นทางยาว เธอลุกขึ้นนั่ง ค่อยๆเดินไปที่หน้าต่าง และชะโงกหน้าดูออกไปอย่างระมัดระวัง ท่ามกลางความมืด เธอเห็นเงาดำรูปร่างสูงผิดธรรมดา บินผ่านฟ้าอย่างรวดเร็ว โดยมีแสงจันทร์ส่องให้